นางคุณแม่ไหลกะดอคุณของพ่อก็คือกันเอออานันตังสงไขยนับบ่ไหวพระคุณทานหาประมาณบ่มีได้แนวใดใดบ่มีทอขอให้พวกลูกเต้าประคองไว้อย่าลบคุณนะตั้งแต่มือเกิดโพลคุณแม่ดูแลคอยถนอมบุตรตาอยู่สู่วันแลงเศร้า นะ คุณแม่คงคอยเฝ้าถนอมเอา โอ้ โอ้ ยจนว่าจอยคุณ แม่เลี้ยงตั้งแต่น้อยจนได้ขันใหญ่มานะคุณแม่หาของปอนแต่ยังนอนอยู่ในอู่ยังบ่หูเหตุใดขันเฮให้ดอกแอวนมนะคุณแม่โจมหัวขึ้น มืนตาดู พ่อพี่โอ้ยคุณแม่วิไลเห็นขันยุงไว้บ่ให้ตอม นะคุณแม่หอมดมแก้มแนมดูลูกยังอ่อนคุณแม่ยำข้าวหมกคุณแม่จูบข้าวป้อนยามห่อนกะพัดวีน นอกจากนี้ขี้เหี่ยวกะเที่ยวบาย เหม็นปานใดกะฟุ้มไฟเช็ดถูให้ดูเกียงคุณแม่อดสาเลี้ยงบุตรตาจนว่าใหญ่จนว่าได้ปากเว้าพระคุณ เจ้ากะเล่าสอน นะ สอนให้หัดเฮียนอื่นสอนให้ยืนสอนให้เดินสอนให้เอิ้นพ่อแม่สอนให้เอิ้นเฒ่าแก่เอิ้นพ่อแม่พี่น้องลุงป้าแม่ย่ายายนะสอนให้เอิ้นน้องอายเอิ้นปู่ย่าตายายให้ฮู้จักจับบายเวียกงานการสร้างสอนให้ทางเลี้ยงลูกกอกาและกอไก่ฮู้จักน้อยจักใหญ่ฮู้จักปากจักเว้าพระคุณเจ้ากะเล่าสอน นะกินบ่เป็น แม่กะปอน โอ้ ยนอนบ่เป็นแม่กะความเพียรถนอมจนใหญ่กามาแล้วกะเล่าตง นะพ่อแม่โต จนว่าเฒ่าขอว่าหาให้กินอยู่บ่เศร้า ขอว่าเจ้านี่เป็นห่วง ลูกเป็นพวกเป็นพวงพ่อแม่เลี้ยงลำได้ให้เพียงกำดอกเกิงกันเด้อ แม่กินข้าวมือลาปาน จำเจียวกับห้อยเกลือเด่นหอมเหลือจากบุตรตาตนอิ่มเต็มจังเล่มกลาง หา สตางค์ให้บุตรใส่หาอาจไผ ให้ลูกใจ อยากเป็นเจ้าเป็นนายเป็นตำรวจกวดมากับพระโสมุทหาร นะอยากเฮ็ดเวียกขันอยู่บ้านกับพาในทำนาอยากศึกษาเรียนมนต์เป็นสังกลการค้า นะอยากศึกษาเรียนรู้เป็นคุณครูเป็นแพทย์ใหญ่พ่อแม่ตามเฮ็ดได้คันหาให้โคสู้แนว นะ เลี้ยงใหญ่แล้วผัดลืมแม่ขันมารดาหนีไปมีภรรยา ผัดเราลืมสองเท่าเอาเมียแล้วผัดลืมคนนอป่าปล่อยไปเอาผัวแล้วกะจ้อยลืมเท่าบ่เอาหา ยามเพิ่นทุกข์พุ่นหน้าจังฟ้าวแลนมาขอให้ทอใดกะบ่พอ ขันแลนมา นอขอเลื่อย นะมีเงินทองแม่ปันให้ของแนวได้แม่ปอนใส่ ลูกผู้น้อยผู้ใหญ่เที่ยวมาไทยอยู่บ่อันขอเบิดแล้วผัดแอวมุ นผู้อยู่ไกลกะวนผู้อยู่ไกลกะวนมาขอแอวแต่แนวเดียวบ่มีไผสิมาเดียวแม่ผู้เดียวพัดลืมจ่อย คอยแต่ทางสิมาเว้าขอเอามนต์แต่น้ำแม่ลูกคำเอ้ยแม่เพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่แม่ผู้เดียวโอ้ยเลี้ยงบ่ได้คันไทยแล้วนะโลดบ่แทนมันค่าแค้นนะอยู่บ้างขอ